โอเคครับวันนี้มีอะไรมานำเสนอครับ
ของเล่นใหม่
เป็นของเล่นใหม่นะครับเครื่องนี้เรียกว่าเครื่องอะไรครับ
เรื่องเครื่องตรวจความมีชีวิตของฟันนะครับ
เครื่องตรวจความมีชีวิตของฟันนะครับเอ๊ะเราจะตรวจได้ยังไงอะครับผม
จากการของมันก็คือผ่านกระแสไฟฟ้าเข้าไปที่ตัวฟันนะฮะถ้าเกิดว่าฟันมีการตอบสนองก็คือคนไข้จะมี อาการเสียวเล็กน้อยฮะเราก็จะอนุมานว่า ประสาทฟันยังสามารถตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยฟันน่าจะยังมีชีวิตอยู่นะครับเป็นการตรวจในกรณีเราสงสัยว่าเอ๊ะฟันที่เนี้ย
ครับ
มันตายจริงๆหรือเปล่า
ฟันตายใช่ไหมครับไม่ใช่คนตายนะครับ
ตาย คนตายนี่เดี๋ยวต้องถามอีกทีหนึ่งหลังจากทำเสร็จเป็นไงบ้างถามว่าเป็นจะตายไหม
หลักการคือเป็นการเอากระแสไฟฟ้าเข้าไปตรวจใช่ไหมครับ
ใช่ครับผ่านลงไปที่ฟัน ซึ่งการปล่อยกระแสไฟเนี่ยสูงสุดก็คือจะอยู่ที่64ถ้า64แล้วคนไข้ยังไม่รู้สึกอะไรเลย นั่นก็คือฟันตาย รู้สึกไหม
ไม่รู้สึกเลยครับ
ไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะว่าซี่นี้เนี่ย เป็นฟันที่ผ่านการรักษาคลองรากฟันเสร็จแล้วนะครับนี่เป็นที่อุ่น นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นซี่ที่ ปกติดีอยู่นะครับเช่นฟันซี่นี้
อ่ะซี่ที่คุณหมอกำลัง test เสียวละโอเค
คนไข้ยกมือนี่คือเสียวแล้วฮะก็คือฟันนี้ก็ยังปกติอยู่
อ๋อโอเคเจ๋งมากเลย
อ๋อ
เรียบร้อยนะครับ
ความเสียวต้องทานด้วยครับผม
นี่ออกทีวีออก YouTube เด็กๆดู
อ๋อ
เมื่อกี้นี่เสียวเลยครับ
ใช่ครับ
กรี๊ดไหม
แตกต่างจากตอนแรกชัดเจนเลยนะครับอันแรกที่ไม่เสียวคือไม่รู้สึกอะไรเลยเนาะ
ชัดเจนมาก ใช่
โอเคแล้วเดี๋ยววันนี้คุณหมอเมื่อกี้ทำอะไรต่อครับ
เดี๋ยวรักษารากฟันต่อนะครับเป็นการรื้อวัสดุคลองรากฟันอันนี้ต้องรื้อต่อให้ออกให้หมดนะครับ
แล้วที่กำลังเจาะอยู่นี่คืออะไรอะครับ
อันนี้แผ่นยางกันน้ำลายเอ๊ะอันนี้เคยพูดไปแล้ว